ต้นยางอินเดีย คลิปนี้พาชมความงามของ ต้นยางอินเดียที่ปลูกในกระถางสี่เหลี่ยมยาว แล้วก็วางประดับในอาคาร วางในบริเวณที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงเลยนะคะ ที่ออสเตรเลียต้นยางอินเดีย นิยมปลูกในกระถางแล้วก็วางประดับในอาคาร มีไม้ประดับ หลายอย่างเลยนะคะ ที่เห็นนิยมปลูกในอาคาร มีไม้สกุลพลู วาสนา แล้วก็ยางอินเดีย สวยงามมากเลยนะคะ ปลูกในกระถางทรงสูง สูง โอ้สูงมากนะคะ สูงประมาณ 70-80 เซนเลยค่ะ เกือบเมตรเลย ตัวกระถางนะคะ แล้วก็เขาก็จะวางถ่านหุงต้มสีดำนะคะ ที่ปากกระถาง แล้ววางเยอะด้วยนะคะ ทุกที่เลยที่ Lunee เห็นเขาปลูก ไม้ประดับในกระถางแล้วก็วางในอาคาร เขาก็จะวางถ่านสีดำ วางเยอะด้วย ถ่านสีดำก็ถ่านหุงต้มก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยดูดซับกลิ่น แล้วก็ป้องกันไม่ให้ต้นไม้เกิดเชื้อรา ดูดซับความชื้น มีประโยชน์มากจริงๆค่ะ ยางอินเดีย คลิปนี้ก็พาชมความงามยางอินเดียค่ะ